ผู้กำกับการเมืองนนท์เผยพิรุธเพื่อนแตงโมโกหกไม่ให้ความร่วมมือ ผู้กำกับการเมืองนนท์เผยความคืบหน้ากรณีแตงโมนิดาตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยากลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาขณะออกไปนั่งเรือถ่ายรูปกับกลุ่มเพื่อน โดยเหตุเกิดราวๆ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาที สถานที่เกิดเหตุใกล้กับสะพานพระรามเจ็ดและท่าเรือพิบูลสงครามหลังเจ้าหน้าที่ระดมกำลังหากันมากกว่า สิบห้า ชั่วโมงก็ยังไม่พบนางเอกสาว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการ สถานีตำรวจเมืองนนทบุรีเผยความคืบหน้าหลังการประชุมว่าหลังรับแจ้งเหตุตำรวจได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่ไม่พบกลุ่มเพื่อนแตงโมอยู่มีเพียงพยานแวดล้อมเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่คอยให้การกับเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้มีเพื่อนแตงโมคนเดียวที่มีอาการตกใจไม่ค่อยพูดและไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ แต่เขียนโน้ตให้เพียงว่าแตงโมก่อนอ้างว่าขอลงเรือไปค้นหาของแล้วหายไปเลย ซึ่งตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามเพื่อนแตงโมนิดาที่อยู่บนเรือและคนขับเรือได้แล้วทั้งหมด ห้า คน และจะเข้ามาให้ปากคำภายในวันนี้ที่สถานีตำรวจเมืองนนทบุรี สำหรับผลการตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทดังกล่าวขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเรือลำนี้มีต้นทางมาจากไหน ส่วนประเด็นดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สิ่งผิดกฎหมายบนเรือหรือไม่นั้นกำลังตรวจสอบ หากวันนี้ตรวจหาแอลกอฮอล์ก็คงไม่พบแต่หากเป็นสารเสพติดก็อาจพบ พันตำรวจเอกจาตุรนต์เผยว่าจากรูปการแล้วคงตกน้ำจริง